ครับที่ท่านได้ฟังอยู่ขณะนี้นะครับเป็น แตรวงของคณะเอกอมรินทร์นะ
ท่านก็คงได้มี สิ่งที่ดีๆบังเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าเราได้มีการตักบาตรบัวกันนะครับ
ครับจากการถวายเทียนนะครับเราไม่หักค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าบัวประมาณ หนึ่งหมื่น บาทผมมอบให้ทางวัดไปเลยนะครับเงินทั้งหมดจากการจำหน่ายบัวเราจะนำไปมอบให้หลวงพ่อสุคโตวัดอ่างทองนะครับค่าใช้จ่ายนะครับนำมอบทั้งหมดเลยนะครับขอกลับ
สีรานิอาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สรเนนะสหปัญจ
นะครับพี่
สะ
นะครับไม่เป็นไรบัวตกน้ำไปเดี๋ยวผมจัดการให้
อิ
น้องเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดน้อง
อุมาจยันโตเทวาจละทละวิสเม
หนวดหนวด หนวด ไปไปรับตังค์สิครับเรือไปรับตังค์ที่ที่ร้านอาหารนู่นเลยครับ
สัน
เอานะครับพี่
ยัง
ครับขอขอบคุณมากนะครับพี่
วะ
นะครับ
นัง
เอ่อท่านทั้งสี่ลำนะครับ
วาสะ
นะครับนะครับขอกราบขอบพระคุณเลย
โต
นะครับ
อะยัมภะทัน ตัง นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะ อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัม
โหลโหลเอ้ยแอดแอดพี่แอดขอเรือหน่อยเดี๋ยว
พุท ธั สสะ
เดี๋ยวช่างภาพเขาลงเรือผมรับความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลตลาดกระทุ่มแบนนะครับโดยเฉพาะร้านชัยวัฒน์นะครับท่าน
ติ
ได้นำเทียนไปถวายแล้วก็มีปัจจัยก็มาสมทบทุนนะครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านในครั้งนี้นะครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับที่จะได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับ
เปชะ
นะครับขอกราบขอบพระคุณนะครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยพี่น้องชาวตำบลตลาดกระทุ่มแบนทุกท่านเลยนะครับ
ยะสหั สเก ปัญจสตสหัสสานินะมะมิสิลสา เตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทะเล นุภาเวนันตวาสะเพ อุปาทเว อเนกา ตรายา สตโตสะ พุทเทปัญจปัญญาสัญจานินามามิสิลสังเตสังธัมมันจะสังปัญจอาทะเลนะนามามิหังนามกาลานุภาเวนันตวาสัพเพอุปัตถเวอเนกา ตลายาปินาสันโตสัตเวอเน
ครับขอบคุณท่านผู้อำนวยการการศึกษานอกโรงเรียนนะครับกศนนะครับ
กา ต ลายา ปิ นา ส
ของชาวตำบลตลาดกระทุ่มแบนนะครับ
โม อะระหะโต
ที่ไม่เป็นไรครับเราไม่ต้องรีบนะครับเรามีเวลาถึง
สัม มา สัม
แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเราค่อย
มะเห สิโน นะโมโอ
เคลื่อนขบวนแห่ถ้าเกิดท่าน
ธัมมา
ท่านน้ำเต้าหู้มีนะครับพี่น้ำเต้าหู้มีนะครับน้ำเต้าหู้รับประทานฟรีนะครับเจ้าหน้าที่ไม่เป็นไรครับพี่
โต กา นุภา
นะครับไม่เป็นไรนะครับเราโยนได้ตลอดนะครับไม่มีปัญหาไม่ต้องรีบนะครับ
เว โห ตุสัพพทานโมกาลาสเตเชนวิธิโยมิตานังบันดิตานะจะเสวนาปุญญา นางเอตสังฆโว นากุลาจักนาจะสะยโมอาปมาทิตา
บนตลาดกระทุ่มแบนถ้าเกิดท่านจะรอนานเดี๋ยวมาที่สะพานเทศบาลสองได้เลยนะครับ
ตา อากาเล นะทานางเนพานาสาจิกิริยาเจ ตัมมังคลโมตมังพุทธาสโลกธรรม
พี่แอดไม่ได้ใช่ไหม
กลางเว
กองยาวนั่งได้ไหมไม่ได้นะไม่ได้ไม่เป็นไรครับ
เอมังเอ ตัมราทิตา
เราได้รับนะครับได้รับความอนุเคราะห์จากพี่กิ่งแก้วนะครับกองยาวของ
สาปาจะโส ทิงกะเมตังอิทวาอุลังวาสะ
มาลงเลยมาลงกองยาวมาลงไม่ได้ ครับขอบคุณท่านอบตพิเชษนะครับท่านสท
เบ ตุปายังละต นังปณิตังนโนสม
เทศบาลตำบลดอนเจดีนะครับ สะดวกเชิญเลยนะครับพี่
ตังปณิตังเอเต
นะครับมาที่มาที่สะพานเลยนะครับสะพาน
นะสัจเจ
ครับขอบคุณ
นะสุวัติโห
ท่านผู้สื่อข่าวเดนิวครับยิวนะครับยิวผู้สื่อข่าวเดนิว
ตุขยังวิรา คะ มตังปณิตังยตาจกาสะ
ขอบคุณผู้ใหญ่หลุย ผู้ใหญ่เจนพรสิริพงษ์เวคินขอบคุณ
ชยมุเนสมาหิโต
เคเบิลทีวีนะครับขอบคุณผู้สื่อข่าวไทยทีวีสีช่องสามและช่องเก้านะครับท่านมาออกข่าวให้นะครับวันนี้
นะเต นะตังเตนะสมาจิกิติยะ อิมังเอระตนังปณิ
นะครับเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลตลาดกระทุ่มแบนจะได้ดูข่าวทีวีของ
ตังเอเต นะสัจเจ
ช่องสามและช่องเก้านะครับ
นะสุวัติโหตุยามโมตเส
นะครับขอเชิญนะครับพี่น้องที่อยู่เดินมาทางนี้เลยนะครับเดี๋ยวท่านจะตกน้ำไป
โต ปยาอิมะ โอปริตากตวะ
นะครับ ขอกราบขอบพระคุณตาวงเอกอมรินทร์
โล วาสมาป
เจ้าของเจ้าแม่
โตเวจาจรณสัพปันโนสุขโตภะคะวะติ
นะครับขึ้นไปข้างบนเลยครับพี่
ขาโตภะคะวตาธัมโมสัพเพติโก
ครับไปขึ้นข้างบนเลยน้องถอยเรือไปน้องน้องถอยเรืออยู่ตามสะพานเลยครับเดี๋ยวสะพานไม้หักตำบลตลาดกระทุ่มแบนนะครับ
หุนายโย
เราจะมีเรือแห่ไปที่วัดอ่างทองนะครับเวลาแปดโมงแปดโมงนะครับเราจะมีเรือแห่ไป
ปาหุนายโย ทากินายโย โยอ
ขอขอบคุณท่านสุนทรพัฒนพรมงคล
ตา
นายกสมา
วิตสารทางเวสาจติติมเหติมหา ยเตเตนะสังบันดามิสาปนินาลาทิเรงคัจวรังอธิมาตโกตังทาวากิจักขปัสสติวัติทารุณันตังเวโสมวิธินาทิตวามุเนโตตังเตจะสาวสัจจกวาทเกโตวาทาปิโลตังวิทิโกเตนะเทระอาตมาทายโยวาจโนทินาทิเน
ผมว่าจะทำรีสอร์ททีแรกจะทำโครงการผมไม่เอาแล้วผมปิดโครงการละ มีที่อยู่ห้าไร่ติดแม่น้ำนี่ ติดบ้านยี่ห้วนรู้จักไหม
ไอ้ว่าฝั่งนู้นฝั่งฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นคอพาน
อ่าฝั่งโน้นอ่ะ นะพี่ชายผม
ฝั่งนู้นคอคอพาน
ผม อ่าคอสะพานอ่ะเดี๋ยวซ้ายว่ะ ผมดูแล้วไม่รู้จะเก็บใครโฮมสเตย์ก็ไม่ได้เรื่องฝรั่งก็จนกว่าประเทศไทยอีก บึดจำบึดจำบึดจำบึด เดี๋ยวนี้ลองเยอะละ
โยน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 
ตกอ่ะ
ปลูกข้าวเสร็จแล้ว ข้าก็ไป แน่เลย
ได้ต้องขึ้นขึ้นหน่อยได้พี่ขึ้นเลย
เฮ้ยนมๆขอแรงก็พาขึ้นหน่อยเลยขอแรงก็พาขึ้นเลยมา
ไหนดี
การอาบ
ตรงไหนตรงนี้หรือตรงนู้นตรงนู้นดิ เดี๋ยวจะเสียราคาญาติโยม ไม่ไม่ครับเดี๋ยวเอาเข่งไปไปข้างๆนะ
เอาข้อขึ้นยังไงก็เขี่ยดอกบัวลง
แล้วดอกบัวเขาไม่เอาอ่ะ ไม่ถวายวัดเลย
ฮัลโหล เร็ว ไปช่วยกันแรงๆช่วยกันหลายๆคน
เอาหนึ่งสองสามขึ้นเอาเลยขึ้นเอา ยกลอยเลยยกลอยยกลอยส่งมา
เรือ
หลังไม่ไหว
เป๊ะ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 ดัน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 
บนเลยหลวงพ่อ
ยกไป
เราบอกตีก่อนตีก่อนตีก่อน
ดูคนก่อเรือดิเนี่ย
วางก่อนวางก่อน มือนะครับ ขานะครับขา
แสงสว่างจากแสงเทียนนะครับ